อีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจท่านผู้ชมหลังนั้นไซส์ 3.5 คูณ 7 เขาเลือกสีนี้หรือว่าบรองพื้นก่อน
เขาเลือกสีนี้ครับเจ้าของบ้าน
เหรอโอ้เอาสีนี้จริงๆนะไม่เปลี่ยนนะ สร้างบ้านตามใจผู้อยู่จริงๆครับตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนครับพี่ให้ข้อมูลท่านผู้ชมหน่อย <laughs> ต้องจูนนิดหนึ่งบริษัทสุทินคอนเทนเนอร์บ้านน็อคดาวน์พิกัดอยู่ที่เส้นถนนสาย36ข้างๆเลย
ครับขาเข้าระยองครับชลบุรี
ติด ถนนเลยนะครับสถานที่ใกล้เคียงกันก็คืออยู่ที่สนามแข่งรถพีระเซอร์กิตมันเยื้องกันประมาณ300 เมตร หลังนี้มีความพิเศษแตกต่างอะไรจากหลังอื่นนี่เราดูยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
เดี๋ยวถ้า
มันมีดาดฟ้าครับ
มีหลังคาข้างบนมีดาดฟ้าข้างบน
ครับ
โอ้นี่เรายังไม่เคยรีวิวบ้านที่มีดาดฟ้าจริงๆเคยมีอยู่แล้วแต่ของซันโตลาวมานี่คือผมเองยังไม่เคยเห็นนะ
ครับ
หลังนี้ก็เป็นเปิดศักราชต้นปี
ครับ
2026 นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้านของสุทินคอนเทนเนอร์ที่ดีไซน์อย่างนี้ก็สวยดี ไซส์เหมือนใหญ่นะหลังนี้เนี่ย
ครับ3 เมตร 50 คูณ 7 เมตร
3.5 เมตรคูณ 7 เมตรเลย
ครับ
รวมบันไดด้วยหรือยังครับหรือว่าบันได
ก็เอาแค่นี่ครับตัวบ้าน3 เมตร 50
ถ้ารวมบันไดก็ 7 เมตรกว่าๆเลยนะครับ
ครับ7 เมตรกว่าครับรวมบันได
สีเลือกสีลูกค้า request มานะครับหลังคานี่คือมีโฟมเรียบร้อยนะกันความร้อนให้
ครับผม
อันหลังนู้นมันไม่มีหลังคานั้นเป็นเดิมๆ
ครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ตัวนี้อันนี้ตู้ประกอบครับ
คือที่ได้มารีวิวทุกครั้งนี่คือ จุดเด่นเลยของทางสุทินคอนเทนเนอร์คือเอาคอนเทนเนอร์ที่มันเป็นเหล็กที่แข็งแรง
ใช่ครับ
มาทำบ้านแต่ว่าเรามาดัดแปลงได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
บางทีก็เอาเป็นแล้ววัสดุอะไรครับมาดัดแปลงคล้ายๆคอนเทนเนอร์ตัวนี้
อันนี้ก็เหล็ก มันเหล็กมันตู้คอนเทนเนอร์ครับเหล็กตัวนี้
อ๋อเหล็กเหมือนกันไม่ใช่แผ่นเมทัลชีตอะไรใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับเหล็กครับตัวนี้
เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนครับเหล็กนี่เลย โอ้ครับคือผนังบ้านมันจะมีผนังภายนอก แล้วผนังภายในอันนี้คือมันมีกี่ชั้นครับผนังภายใน อีกชั้นหนึ่งไหม
ก็มีนะครับสมาร์ทบอร์ดเรานี่แหละ
โอ้ครับ
แล้วกัน ล้างใส่ ฉนวนกันความร้อนด้วยครับ
ใส่ฉนวนกันความร้อนให้แล้วก็ผนังภายในก็เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดซึ่งก็กันความร้อนไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
อ้าวหลังคาข้างบนก็เป็นแผ่นเมทัลชีตเป็นหลังคาแบบสำเร็จมาให้เลยมาทุกทีก็เวลานี้ครับแสงสวยด้วยครับเวลานี้ ให้ดูข้างในบ้านอันนี้ต้องบอกก่อนนะผู้ชมว่ายังไม่เสร็จนะอีกประมาณ 10 วันก็เสร็จนะครับเหลือใส่พื้นตรงนี้ลองบอร์ดด้วยบอร์ดหนาเท่าไหร่ครับสำหรับพื้นบ้าน
16 มิลครับผม
16 มิลเหมือนกันงั้นแค่ชั้นแรกก็มั่นใจแล้วครับมันแน่นแล้วก็ข้างล่างมีเหล็กมีโครงเหล็กข้างล่างให้รองรับน้ำหนักให้เป็นเหล็กกันมาไหนนะเพราะว่าหลังนี้มันไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์
ครับ ครับผม
ก็ทำโครงสร้างเหล็กขึ้นมาให้ดังนั้นสุทินคอนเทนเนอร์ก็ทำบ้านน็อกดาวน์ได้หลายหลายแบบเลยนะครับ มาดูข้างในกันเลยครับไปดูกันเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือประตูเป็นประตูเหล็กหรือประตูอะไรครับพี่
ประตูเหล็กครับผม
มีเจาะวงกลมด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้หน้าต่างกระทุ้งออกหรือว่าเป็น fix ไว้ครับ
กระทุ้งครับบานกระทุ้ง
บานกระทุ้งใช่ไหม โอ้ครับดีดีอย่างนี้เหมือนกันศาสตร์ไปเลยในตัวเนาะ นี่บานกระทุงแล้วก็ภายในกลัวด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ด
ครับ
หลังคาด้วยไม่ใช่ยิบซ้ำนะครับหลังคา พื้นก็เดี๋ยวจะมีปูพื้นด้วยลูกค้าท่านนี้เขาขอพื้นเป็นแบบไหนครับ
น่าจะกระเบื้องยางครับ
กระเบื้องยางเหมือนกันก็เดินนุ่มสบายเท้าเนาะกระเบื้องยาง
ครับผม
ฝั่งทางด้านนี้น่าจะเป็นประตูบานฟิกเนาะยังไม่มีวงกบนะครับก็ทำเป็นขอบประตูให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ หน้าต่างทางด้านนี้ก็ทำเป็นช่องเปิดหน้าต่างได้ไหมครับหรือว่าเป็นฟิกหมดเลย
ฟิตครับก็มีบานกระทุงบานนะครับตัวนี้ตัวเล็ก
โอ้ผมว่าดีนะมันมีแค่หนึ่งช่องก็ดูมีสไตล์อ่ะ ห้องน้ำเสร็จหรือยังครับห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว
โอ้ห้องน้ำลวดลายอย่างนี้เลยครับ ไซส์ห้องน้ำขนาดเท่าไหร่ครับ คิดว่า 1.5 ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
2 เมตรได้เลยครับเนี่ย
ครับ 2 เมตร
2 คูณ 1.5 ได้เลยนะครับนี่ก็เปิดช่องไว้ก็เป็นดีไซน์ดี
ครับจะมีทำเคาน์เตอร์ล้างอ่างล้างมือครับ
โอ้ เดี๋ยวยังไม่เดินระบบไฟใช่ไหมครับพี่จอย
ยังครับผมทีท้ายไม่เสร็จครับ
นี่คือเป็นหลังหนึ่ง
ทีรองพื้นไว้เฉย
ความหนาไม่ต้องห่วงนะครับ
หูไว้ก่อครับเชื่อมตรงนี้นะครับ
โอ้ครับพี่บังกล้องบังกล้อง อันนี้คือเดี๋ยวจะมีการประกบตัวบ้าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็เชื่อมใส่บ้านปั๊บ ก็สีด้านเลยสีมุมแล้วก็ยก
ใช่ครับ
อันนี้คือสำคัญจำเป็นสำหรับบ้านน็อกดาวน์
ครับ
เผื่อว่าเรามีพื้นที่อีกที่อื่นยกบ้านทั้งหลังไปติดตั้งได้เลยนะพี่นะ
ใช่
กี่หลายกิโลอยู่นะเนี่ย แล้วบ้านมันก็หนักด้วยนะครับเนี่ยขนย้าย
ครับหลังนี้ใหญ่ครับ
หลังนี้ใหญ่โอ้ถูกใจลูกค้า
เหล็ก มันจะเหล็กใหญ่ครับข้างล่าง
คานหน้าเท่าไหร่ครับคาน
5 นิ้วครับ
เหมือนเสาก็เสาหน้า8หน้า5หน้าอะไรพวกนี้หน้า 4
ครับใช่ครับ ข้างล่างก็ หน้านิ้วหมดเลยข้างล่างตัวซอย5 นิ้วหมดเลย
อ๋อใช่ไหมครับ
ครับ
ข้างล่าง5นิ้ว อ๋อแล้วเสาเหรอครับเสาหน้าเท่าไหร่
เสานี่
เสานี่มันเนียนๆกับผนังไปหน้า 3แล้วก็มีผนังเลื่อนไปประมาณนี้เลย
หน้า 3ครับหน้า 3 ก็มีเหล็กตรงนี้ยึดเลยครับเหล็กมันยึดกันหมด
โอ้ ยึดกันหมดเลย
แข็งแรง
โอ้ รถ1คันบ้าน1หลังบ้านราคานะมาถึงเวลาสำคัญแล้วคือราคาเรายังไม่ได้พูดราคาเนาะ
ใช่ครับยังไม่รู้แล้ว
เดินมารอบหลังบ้านกันเลยเนี่ยอันนี้คือตรงหลังบ้านแล้วห้องน้ำตรงนี้เนาะ
ครับผม
เจาะไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะใส่ช่องระบายอากาศให้นะครับ
ระบายอากาศ พัดลม
ทีนี้มาถึงเวลาสำคัญที่พูดค้างไว้เมื่อกี้พูดถึงราคาบ้านทางไหนแจ้งมายัง
ยังครับ ยัง
อ๋อยังใช่ไหมครับ
ครับ
หลังนี้กำลังก่อสร้างอีกกี่วันเสร็จครับ
ก็จะส่งวันที่10นะครับตรงนี้
ประมาณวันที่10นะ
ครับ
ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าหลังนี้ยังดำเนินการก่อสร้างนะครับก็ดูแบบบันไดนี่คือสวยเลย ธรรมดาเราจะเห็นทางตรงขึ้นไปอย่างเดียวนะ โอ้แจ่มนะครับสีนี้รู้สึกว่ามันออกเป็นแนวอนาคตนิดนึงนะ มีเจาะหน้าต่างให้ด้วย
ครับ
นี่บางทีเราก็ชะโงกมองข้างในได้ครับขึ้นบันไดทางนี้ เหล็กหรืออลูมิเนียมพี่เนี่ย
เหล็กครับผม
โอ้เหรอครับไม่ใช่อลูมิเนียมเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เป็นแกลวาไนท์
ครับ
ข้างบนก็เป็นแกลวาไนท์หมดเลย
ครับผม
ข้างบนปูหลังคาแล้วยังครับ
ปูเลยครับปูแผ่นนะครับ
ถ้ารวมบันไดออกมาอีกก็ โอ้อีกประมาณเมตร
8 เมตรนะครับนี่7 เมตร8 เมตรโค้งมัน8 เมตรกว่า
มันโค้งๆกินพื้นที่มาอยู่ที่ประมาณเกือบ2 เมตรได้พี่นะ
ครับ
2 เมตรเลยนะเนี่ยผมว่านะ
2 เมตรกว่านะ 2 เมตร
2 เมตรกว่าเลย ได้พื้นที่อย่างนี้แล้วก็บันไดทรงนี้เราไม่ค่อยเห็นนะครับท่านผู้ชมที่ทำบ้านนอกดาวมาแล้วก็มันแข็งแรงพอใช่ไหมพี่
ครับ
ตอนนี้ขึ้นไปข้างบนได้หรือยัง
ได้ครับขึ้น5 คนก็ยังไม่ได้เลยครับ
พี่จอยเขย่าให้ดูเลยครับว่ามันแข็งแรงแน่นจริงว่ามันรองรับน้ำหนักให้เรียบร้อยครับ พี่จอยก็นำหน้าไปก่อนครับ โอ้นี่เลือกแผ่นบอร์ดอย่างหนาแล้วนะเนี่ย จะมีปูอะไรเพิ่มอีกไหมพี่
ไม่มีครับ
ดูความหนาเนี่ยพี่จอยรู้สเปคของตัวบอร์ดไหมว่ามันหนาเท่าไหร่
16 มิลครับผม
16 มิลเลย
ครับ
อ๋อครับแล้วบันไดก็เป็นบอร์ดเหมือนกัน ตัวบอร์ดของบันไดนี่คือบันไดจะมีเพิ่มอะไรอีกไหมครับ จะมีใส่ไม้อะไรไปอีกไหมหรือว่ายังยกแข็งแรงแล้ว
คร่าวๆแบบนี้นะครับ
อ๋อลูกค้าแบบนี้นะเดี๋ยวหรือรอแค่ทาสีใช่ไหมพี่
ครับ
มาดูข้างบนสุดยอดข้างบนนี่คือเรียบเนียบเลยครับ แล้วก็โครงเหล็กตรงนี้ครับเป็นเหล็กกันสนิมให้รับรองตากแดดตากฝนไม่ขึ้นสนิมไม่ขึ้นปลวกนะครับหลังคาบ้านก็ปูพื้น16 มิลนี่เลยด้วยบอร์ดอย่างหนาให้
ครับผม
แต่ถ้าไม่จุใจอยากได้ดีไซน์สวยกว่านี้ก็เพิ่มงบนิดนึงนะจะเทใส่กระเบื้องก็ยังได้ไหมพี่ปูกระเบื้องครับมันจะรับน้ำหนักได้ไหมกระเบื้อง
ใช่ได้ครับ ได้ครับเพราะว่าเหล็กข้างล่างเราหนา
ได้อีก
เหล็ก4 นิ้วครับข้างล่าง
หรือไม่ก็เป็นวัสดุไม้เทียมก็ได้เนาะที่มันเป็นแผ่นไม้สำเร็จปูทับก็ยังได้อีกนะครับหรือถ้าอย่างนี้เพียงพอแล้วก็ได้เพราะว่าความแข็งแรงมันได้นะครับ
ครับ
มีกันตกให้เรียบร้อยมานั่งเทคชมวิว บนหลังคาบ้านได้เลยนะครับ เอาฝากไว้นะครับเดี๋ยวเบอร์ใต้ชื่อคลิปวิดีโอโทรมาทักกันเองว่า ยังไงจะสร้างยังไงบ้างคิวงานมีตอนไหนนะครับราคาเท่าไหร่ จะเพิ่มขนาดต่อเติมอะไรก็ได้พูดคุยเป็นงาน custom นะครับ กำหนดเองจากลูกค้ามาก่อนว่าได้แบบสเปคแบบไหนสุทินคอนเทนเนอร์แล้วก็ทีมงานช่างอย่างเช่นพี่จ๋อยก็จะสร้างให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่ EP หน้านะครับ